หลุยส์วิตตอง
โอ้โหเมามากเลย
มีชายคนหนึ่งที่เรารู้จักกันในนามดี
ได้เงินใช่ไหม
เขามีนามว่าสไปเดอร์แมน เขาเริ่มทำภารกิจสุดจะยิ่งใหญ่ ด้วยการโดดตึกทั้งหมด 10 ชั้น
แมนด้วย 2,500
หากกูนี่แหละที่หนึ่ง โอ้ขอโทษครับ
เออ นั่งบนเก้าอี้
ไอ้ตำรวจผมผิดไรอ่ะ
ส่งมาเต็มแรง
โอ้ไม่นะ ผมไม่อยากทำร้ายตำรวจ
เก้าอี้ล้อหลุดเลย มีปุ่ม
ตำรวจเป็นบ้าอะไรไม่รู้ ตำรวจเมืองนี้นี่มันเป็นบ้าอะไรวะเนี่ย
ดีดตัวสูง
แต่ปีเตอร์นายเพิ่งจะ กระโดดแล้วทำให้คนคนหนึ่งกลายเป็นกระดูกเองนะ ฮะ บ้าบอ ฮะ อะไรนะ บ้าบอที่สุด เป็นไปไม่ได้หรอก ส้นตีนผมมันไม่ได้แรงขนาดนั้นหรอก
ลองท่านี้ดูบ้าง
มัน
ส่งมาแบบเต็มแรง
งั้น ก็ได้นะปีเตอร์ ฮะ
ไม่ต้องมุดตัวกระแทกเยอะๆ
เจ้า
ตีพื้น
อะไรอะ
3,799
ไอ้ฉันอยากได้รถคันนั้นบ้างจัง ไม่ ขอยืมรถหน่อย ขอยืมรถหน่อย เอารถมาให้กูเอีย
ต้องได้สิ
อืม
แรงๆตกแรงๆ
ไอ้เอารถมาไอ้สัส
จะลุกไหม
เอารถมาไอ้เหี้ยไอ้สัส โอ้ยกูบอกให้เอารถมา
สองท่อน
ไอ้เหี้ย สัส เอารถมา รถมาไอ้เหี้ยสัสไปไกลๆสตีน อะไรวะเนี่ยทำไมคนแถวนี้เขาเถื่อนจังแค่ขอยืมรถเอง ไอ้เหี้ย เอ้ย
ส่งตัวไป
พี่ไม่ตาย โอ้ไม่นะ อะไรวะเนี่ยไอ้ตึก10 ชั้น
52 ชิ้น
อืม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 
ไม่ลงมาทำไม่ได้สักทีฮะ
อืม อืม
4,000 แต้ม มันลงมาไม่แรงอ่ะ แล้วสเก็ตบอร์ดก็ลอยไปก่อนอีก ไม่น่าจะ work
เอ้า มืออะไรเหรอปีเตอร์
เฮ้ยเฮ้ย
มึงแอบกินนมใช่ไหมฮะป้า ป้าบอที่สุด
เปลี่ยนด่านดีกว่า
ไม่มึงแอบกินนมเหี้ยกูได้ยินเสียงเต็มสองหูเลย ไม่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 ฉันไม่ได้กินมึงแอบกินไม่ งั้นเลยลองให้คนดูบอกสิ อ๋อโอเคก็ดูว่าไอ้เหี้ยนี่มันกินนมเปล่า ไม่ฉันไม่ได้กินนมแน่นอนแล้วแกก็กำลังฉี่อะไรบางอย่าง
4,000 แต้มเนี่ย
อะ อะไรมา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 ฉันไม่ได้ฉี่ฉันไม่ได้ฉี่
ชิ้นนะฮะ
เปิดได้วะฮะน่าจะเปิดอะไรอ่ะ
เป็นระเบิดใช่ไหม
เปล่าไม่มีอะไร
อุปกรณ์ต่างๆฮะ
เสียงอะไรนะ เสียงเหมือนหูเลย
ซื้อ
เอออยู่ไหนวะ อะไรของนายเนี่ย
มา ผมเก็บเงินซื้อระเบิดดีกว่า TNT 5,000นะ
นั่นน่ะมึงกินหมดแล้ว
เล่นปกติดีกว่า
เออ
คือมันดูโฆษณาแบบต่อเนื่อง